มีหลักธรรมะสั้นๆนะ ที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้ เป็นเรื่องของ กิเลส เป็นเรื่องของสติ นะสองตัวนี้เป็น ศัตรูขึ้นซึ่งกันและกัน นะ กิเลสเนี่ยจะแพ้สติตรงไหน นะ กิเลสจะแพ้สติตรงที่ เมื่อใดมีสติ นะเมื่อนั้น จะไม่มีกิเลส นะ ดังนั้นเมื่อกิเลสที่เป็นราคะบ้าง โทสะบ้างโมหะบ้างปรากฏกับจิต แล้วเรามีสติรู้ทัน ทันทีที่มีสติรู้ทัน กิเลสที่เป็นราคะ ที่เป็นโทสะ ที่เป็นโมหะ ก็จะดับไปนะโดยธรรมชาตินะ เพราะธรรมชาติแล้วเนี่ย กุศลจะไม่สามารถเกิดร่วมกับอกุศลได้ สติเป็น กองกุศล ส่วนกิเลสเป็นกอง อกุศล นี่แหละกิเลสแพ้สติตรงตรงนี้เอง นะที่ใดมีสติ ที่นั่น ย่อมไม่มีกิเลส นะ แต่สติก็แพ้กิเลส ตรงไหนนะ แพ้กันตรงที่ สติ เราต้องฝึก ถึงจะมีนะเพราะสติที่จะจัดการกับกิเลสได้ต้องเป็นสติที่เรียกว่าสติปัฏฐาน ซึ่งสติปัฏฐานไม่ได้เกิดขึ้นเอง ต้องมีการฝึก นะ ดังนั้นสติจึงต้องมีการฝึก แต่กิเลส เราไม่ต้องฝึก เพราะกิเลสมันมีอยู่ตามธรรมชาติของมันอยู่ เมื่อใดมีเหตุ เมื่อนั้น จะมีกิเลส นะ ดังนั้นสติแพ้กิเลสตรงที่สติต้องฝึกจึงจะมี แต่กิเลสไม่ต้องฝึกนะแค่เผลอสติ นะกิเลสมันก็ปรากฏกับจิต นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ต่อไป และที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ